สวัสดีเด็กๆทุกคน วันนี้เรามีนิทานหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจมาก มันชื่อว่า กากับนกยูง พร้อมฟังไหมเอ่ย
พร้อมหรือยังจ๊ะ ใครชอบนกยูงกับขนสีสวยๆ ยกมือขึ้น แล้วใครเคยเห็นกาสีดำบ้าง วันนี้ทั้งสองจะมาเจอกันในนิทานของเราแล้วนะ
กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเจ้ากาตัวหนึ่ง อาศัยอยู่กับฝูงกาใต้ต้นไม้ใหญ่ มันมีขนสีดำทั้งตัวเลยล่ะ บินไปไหนก็เห็นแต่สีดำตัดกับท้องฟ้า
แต่เจ้านกกากลับไม่ชอบขนของตัวเองเอาซะเลย ทุกครั้งที่มันเห็นนกยูงเดินเอาหางลากดินสวยวิ้งวิ้งมันก็จะถอนหายใจเฮือกใหญ่ ทำไมฉันถึงไม่เกิดมาเป็นนกยูงบ้างนะ เจ้ากาบ่นกับตัวเองทุกวัน
เพื่อนกาก็อยากปลอบ บางตัวก็พูดว่า ขนดำของเราดูดีในแบบของมันเองนะ แต่เจ้านกยูงก็มีเสน่ห์ของเขา แต่เจ้ากาก็ไม่ฟังเลย ยังเศร้าเหมือนเดิม
แล้ววันหนึ่งก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด ขณะที่เจ้ากาเดินเล่น มันก็พบขนนกยูงหล่นอยู่บนพื้นเป็นพวง สีฟ้า เขียว ม่วง วิงวับเลย เจ้านกกาตาโต โอ้โห ขนสวยขนาดนี้ ขอข้าเถอะนะ มันเลยเก็บขนนั้น เอาไปแซมกับขนดำของตัวเอง
พอเจ้ากาจัดการเสริมสวยเสร็จ ก็เดินอวดเพื่อนๆทันที ดูฉันสิ ขนของฉันสวยกว่าเดิมตั้งเยอะ แบบนี้ฉันไปอยู่กับนกยูงได้แน่ๆ เพื่อนกามองแล้วเบิกตากว้าง บางตัวก็แอบขำ แต่บางตัวก็เสียใจ จะทิ้งพวกเราไปจริงๆหรอ
เจ้ากาตัวนี้ไม่สนใจเสียงเพื่อน มันมั่นใจมากจนเดินตัวปลิวออกจากฝูง เข้าไปหาฝูงนกยูงที่กำลังเดินอวดโฉมอยู่ นกยูงแต่ละตัวขยับหางสวยๆทั้งเขียว ทั้งม่วง ระยับรับแสงแดด
เจ้ากาพยายามเดินเหมือนนกยูง มันยกขา วางเท้า กางปีกนิดหน่อย กลัวขนยูงหล่น แต่ฝูงนกยูงเห็นเข้า ก็เริ่มซุบซิบกัน เธอว่าใครน่ะ นั่นไม่ใช่พวกเราหรอกนะ ขนยูงนั่นก็ไม่ใช่ของเขาซะด้วย แล้วจู่ๆ นกยูงตัวหนึ่งก็ตะโกนลั่น เจ้านกกา เจ้าคิดว่าติดขนยูงแล้วจะเป็นพวกเราได้เหรอ ช่างไม่เจียมตัวเลยนะ ทุกตัวก็รุมเข้ามา จิกขนที่กาติดไว้กระจายเต็มทุ่ง และไม่เป็นท่า เจ้ากาตกใจมาก รีบบินกลับบ้าน
แต่เรื่องยังไม่จบนะ เจ้ากากลับไปหาเพื่อนๆฝูงกา มันเสียใจและรู้สึกผิดมาก ขอโทษนะ ฉันทำผิดไป ฉันอยากกลับมาเป็นเพื่อนกับพวกเธออีก ฝูงกามองไปที่เจ้ากา บางตัวก็เสียใจ บางตัวก็ผิดหวัง เรายังคิดถึงเจ้ากาเก่าคนนั้น ไม่ใช่กาที่อยากเป็นนกยูง ไม่ใช่กาที่ลืมบ้านเกิด สุดท้ายเจ้ากาก็ต้องใช้ชีวิตเงียบเหงาอยู่นาน คิดถึงวันวานที่มันเคยมีเพื่อนๆอยู่ข้างๆ
เรื่องนี้สอนอะไรบ้างนะเด็กๆ บางทีเราอาจอยากเป็นคนอื่น อยากเหมือนใครที่ดูพิเศษ แต่บางครั้งการยอมรับตัวเองว่าเราเป็นใคร มีข้อดีแบบไหน นั่นแหละคือสิ่งสำคัญที่สุด
ขนดำนั้นอาจดูธรรมดา แต่สำหรับฝูงกาแล้ว มันก็แปลกตาไม่เหมือนใคร เราไม่ต้องเปลี่ยนให้เป็นเหมือนใครทั้งนั้น ขอแค่เป็นตัวเอง และภูมิใจในสิ่งที่เรามี
มีเด็กๆ คนไหนเคยรู้สึกแบบเต้ากาบ้างไหมนะ เวลาที่เห็นเพื่อนมีของเล่นใหม่ หรือแต่งตัวสวย ก็ไม่ต้องน้อยใจนะ ตัวเราก็มีของดีเหมือนกัน
จำไว้เลยนะ ว่าถ้าเรารักตัวเองและยอมรับตัวเอง คนอื่นก็จะยอมรับและรักเราเช่นกัน เหมือนฝูงกาที่คิดถึงเจ้ากา เพราะสิ่งที่มีค่าที่สุด คือใจที่ซื่อสัตย์ต่อตัวเอง
นิทานของเราจบแล้ว ขอบคุณเด็กๆที่น่ารักทุกคน หวังว่าเรื่องนี้จะช่วยให้ทุกคนกล้ารักตัวเองและเป็นตัวเองนะครับ
แล้วเจอกันใหม่ในนิทานเรื่องต่อไปนะคะ สวัสดีจ้า